สวัสดีค่ะ วันนี้กาเด้นทรีชันแนลเรามาที่นี่เลยข้างหลังนะคะสวนมะพร้าวเนาะ สวนมะพร้าวที่ จังหวัดหนองคายนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะตำบลสีกายเนาะโซนนี้จะเป็นโซนที่ปลูกมะพร้าวเยอะนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้ที่สวนมะพร้าวเขตภาคอีสานกันโอเค เดี๋ยว เราจะแอบสำรวจในสวนก่อนเนาะว่าเขามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเจ้าของสวนเห็นว่าอยู่กลางๆสวนนะคะนี่เราแอบถ่ายก่อน แอบถ่ายก่อนที่เจอเจ้าของสวนนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูกล้องเนาะ สังเกตนะคะ เข้ามานี่ เขาจะเป็นร่องน้ำเนาะ ทำเป็นร่องเหมือนภาคกลางนะคะ แล้วก็ปลูกใบเตย หอมมากเข้ามานี่กลิ่นใบเตยหอมฟุ้งเลยนะคะ นี่มะพร้าวเป็นร่องไปแล้วก็มีใบเตยนะคะ โอ้มีระบบโซลาร์เซลล์ด้วย โซลาร์เซลล์ นู่นมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ นู่นอยู่ข้างหลังนู่นนู่น แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูโซลาร์เซลล์ก่อนดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็น ถังน้ำหมักเขาแน่เลยเนี่ยมีปีกล้วยด้วยสงสัยเป็นน้ำหมักปีกล้วยนี่จริงด้วย นี่นะคะเป็นโซนถังน้ำหมักเขาเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะมีโซลาร์เซลล์ นี่ โซลาร์เซลล์สูบน้ำนะคะ น่าจะเป็น submerse เปิมจุ่มไปปั๊บ ท่อใหญ่ไปเลย โซลาร์เซลล์3แผงเนาะ แล้วก็แอบดูดีกว่า นี่ค่ะอ๋อทำกล่องใส่ อย่างนี้ก็ดีนะคะแบบว่าช่วยรักษากล่องเนาะไม่ให้ตากแดดตากฝน แล้วก็เป็นท่อมา ท่อขนาด2นิ้ว ขึ้นมาแล้วก็ไปเลยเนี่ยตอนนี้แดดอ่อนนะคะเราได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆเสียงน้ำไหลเบาๆเนาะ ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินไหมนะ นี่นะคะ ป้าไปหาเจ้าของสวนกันดีกว่าว่า ขอเคล็ดลับนะคะเราไปขอเคล็ดลับเนาะการดูแล มะพร้าวให้ออกลูกนี่ ว้าว นี่ออกลูกออกลูก ฟิวนี่นะคะ เป็นสวนมะพร้าวที่กำลังออกลูกกันเนาะนู่นเขากำลัง ชื่นชมกันอยู่ โอ้ระบบน้ำดีมาก คือมะพร้าวนะคะต้องปลูกในร่องน้ำเนาะต้องมีร่องน้ำนะคะถึงจะโอเคนี่ ความห่างระหว่าง ต้นนี้ มุมนี้ 1 2 3 4 5ประมาณ6เมตร คูสระยาวประมาณ6เมตร ร่องน้ำประมาณ 2-3 เมตรเนาะ นี่น่าจะมี ทำตัดหญ้าลงไปให้เป็นอาหารปลาด้วย โอเค ไปคุยกับเขาดีกว่า
ลองชิมดู
พี่มีเคล็ดลับไหมคะทำยังไงให้มะพร้าวหอมหวาน
เคล็ดลับบ่ครับ
เหมือนภาค
ก็คือเกลือ
เหมือนภาค แถวภาคอะไรนะแถวสมุทรอะไรบ้านแพ้วอะจ้ะ
ภาคกลางว่าถาม มันแพ้วนะดิน
เออ
นี่พันธุ์บ้านแพ้วเลยเนี่ย
มันได้ครับดิน
นั่นแหละคือเราปลูกได้รสชาติเหมือนเขาไหม ทำยังไงให้มันได้เหมือนเขาพี่พอจะรู้เคล็ดลับไหมคะ
คือรสชาติต้องอะไรให้เขาเห็นบ่
เออมันเอ้า
คือว่า
ก็เขาดังตรงพ่อเขาหอมหวานเนาะ
ผมว่าเกลือครับ
แค่นั้นบ่จ้ะ
ครับแค่นั้นเกลือครับ
พี่ใส่ยังไงคะเกลือ
เกลือมีเท่าไหร่ผมใ
อย่างต้นเนี่ย
เห็นไหม
ช้ตลอด
เดินเข้ามาเมื่อกี้
ใช่ทำไมคะ
เกลือเต็มหมดเลยเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
โอ้ขาวๆเป็นคราบอะเหรอ
เออนั่นแหละ
ครับเป็นเกลือ
อ๋อ
คือ
อ๋อ
ถ้าใส่นะครับหยอดลงมาหยอดเลยก็ได้ทั้งหมดเลยใส่อัดเขาเลย
พี่มันสูงขนาดนี้พี่ปีนขึ้นไปยังไงอะ
ผมปีนเองครับ
ฮะ
นี่ไงเนี่ยเขามีบันไดไง
ปีนทุกต้นเนี่ยผมเฮ็ดบันได
ฮะ
อ๋อผมต้องปีนทุกต้นครับคนเดียว
ปีนขึ้นไปเพื่อเอาเกลือใส่ปริมาณที่ใส่เยอะไหมคะ
ครับ มีเท่าไหร่เอารถครับเอาจน พุ่นละมันแตกออกมา
หมวยพี่ไม่ซื้อเกลือมาจาก
ต้นละประมาณสักโลนึงไปโดยเฉลี่ย
ว่าต้นใหญ่ทำไรล่ะ
นี่อะสมมติต้นเท่านี้เนี่ยเอา
ต้นทำนี่คือจัดเต็มเลยครับ
5 กิโลบ่
สอบนึงนี่เครื่องสอบเลยล่ะ
โอ้โห
ว้าวเพราะผมสั่งมา4-5 ตันเลยสั่งเกิดเลยเถอะ
จะไม่สั่งมาเป็น10 ล้อคุณหรอพี่4-5 ตัน
ผมสั่งปิกอัพเดี๋ยวนั้นมา2 รถเลยเหรอปีนี้น่ะที่ยังไม่ได้สั่ง
ใส่ปีละหนึ่งครั้งหรือใส่ทุกเดือน
มีหลายเท่าไรใส่เลยครับ บุเจียว
เอาแล้วงี้เราโรยตรงดินไม่ดีเหรอพี่
ได้ครับร้อยแบบนั้นก็ได้
แบบนี้ไงเขาก็
เออมันไม่มันง่ายกับชีวิตเรามากกว่าเราปีนขึ้นไป
ว่า อาจจะสั้นก็ได้ครับจะสั้นก็ได้แต่ผมบ่มั่นใจผมเอาเลยเพราะว่ามันอย่างเนี้ย มันรักษาดูไอ้พวกแมลงได้พร้อม
อ๋อ
กันมดได้พร้อมมันสินะถ้าผมเฮ็ดแบบนั้นมันซอยได้หลายอย่าง
อ๋อ อ๋อจริงด้วยเพราะว่ามันจะมีด้วงมะพร้าวเนอะอย่างสวนหนูเจอด้วง
มีกันด้วงกับเขาก็
เจาะยอดอะค่ะ
นะครับ
อ๋อโอเคอู้ขอบคุณค่ะ
พวกไข่หวานนะครับเรื่องความอ่อนด้วย
เอาคือเฮียจน
เอาพี่ทำไมไม่เอาน้ำตาลใส่เข้าไปล่ะจะได้หวาน
เอาคือหัว
อยาก
ไม่
เอาลองดู
เอาดู
ค่ะมัน
ยัดขึ้นเบาบอกน้ำตาลอยู่ทั้งเลยแต่ทุกกาแฟ
มันก็พอได้อยู่
ก็โออยู่
ครับ
อันนี้มันเต็มที่ครับ
มันไม่หวานจริงๆแต่ว่ามันมีความหอมนิดนึง
ไม่หวาน
ลูกบนบันหมดแล้ว
มันหมดแล้วเขาสาม
หนูมาช้าใช่ไหม
มา 30-40 คนหมุนนกกิน
สาม
อืมเมื่อกี้นี้เนาะมาจากลาวหรือเปล่าคะพี่
มาใช่มาจาก
ลาว
เขาทำอะไรอยู่ลาวคะคณะที่มาดูงาน
เราเป็นกสิกรรม
โอกสิกรรมใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่
อืม
แม่นปะ
เจ้าหน้าที่จากลาวหมดเลย
อืม
เห็นว่ามีแต่ส่วนมากเลยมีแต่พวกกินนี่เห็น พวกกล้วยพวกนั้น
เฮ้ยไอ้ที่ เทศเป็นพื้นใหญ่ๆน่ะ อันนั้นคือกล้วยหอมทอง
อ๋อหอมทองแมน
หอมทองทุเรียนก็มี
ประเทศไหนนี่พี่คือคุยถึงประเทศไหนกัน
ประเทศลาวประเทศลาว
ลาวมีทุเรียนเหรอสวนทุเรียนเหรอ
ตอนนี้
โอ้โ
โอ้ตอนนี้ปลูก
กำลัง
ห
แล้ว
บุ่มนะครับตอนนี้ลาวกำลังเมืองหลายนะ
เยอะกว่าไทยอีกแล้วก็ทำเป็นหลายเฮกตาร์
ตรงเขตไหนของลาวเหอะ
ถ้าเอาเยอะจริงๆอะนะสวรรณเขต
อื
สวรรณเขตเนี่ย
ม
คนที่ผมเคยไปเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอที่สวรรณเขต
ไม่ อยู่เวียงจันทร์เนี่ย
เป็นคุณหมอที่เวียงจันทร์
แต่เขามีโรงงานอยู่สวรรณเขต
โรงงานอะไรคะ
โรงงานผลิตยา
โอ้โรงงานผลิตยาคนกินนี่
คนกินเนี่ย
เออ
คือย่าอยู่แถวสวรรณเขต เขาจะมีตอนนี้เขามีทุเรียนอยู่ประมาณ300กว่าไร่
ค่ะ
เออ
เฉพาะเขานะ
จ้ะ
ไอ้ที่จะให้ผลนะ
จ้ะ
แต่ว่าไอ้ที่ ยังปลูกต่ออีกเยอะเพราะอากาศแถวนั้นโอเคอยู่
อ๋อ
เพราะว่าจ้างนักวิชาการจากไทยไปเลยเนี่ย
อ๋อ
ใช่
ของแท้เลย
เพราะให้
อืม
คนลาวของเขาเนี่ยคนงานเขาเนี่ย
ค่ะ
300กว่าคนเนี่ย เขาจะ ส่งไปศรีสะเกษ
อ๋อ
อบรมไปดูงานศรีสะเกษ
เออไปเบิ่งงาน
จ้ะ
อันนี้คือเศรษฐีเลยอันนี้รวย
อ๋อ อ๋อ
คือน่ากลัวลาวตอนนี้น่ากลัวมาก
เออเรามันเอาดีเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่า
แถวนี้ละสุดแล้ว
เสร็จแล้วพี่ให้เขามาดูงานสวนมะพร้าวพี่ต่อไป
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มีคู่แข่งเป็นสวนมะพร้าวแล้วแหละ
โอ้ยไม่กลัวครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
ไม่กลัว
มันคนรวยเขาทำเขาไม่ได้ทำเหมือนรายย่อยของเรา
<laughs> จ้ะ
อืม
จ้ะ
แล้วทำใหญ่มาก
ค่ะ
นั่นเขาเฮ็ดแล้ว
ทำโอ้มันเป็นเฮกตาร์เขาไม่ได้พูด
เขา
ค่ะ
เป็นไร่อะไร
ก็เข้าโกดังเขาแล้วพวกนั้นเนาะเขามีอันนั้นแล้วเขามาวางตลาด
เออ
โอ้ฝุ่นการจีน
เออ
แล้วของพี่มะพร้าวพี่ขายใครคะ
ก็พ่อค้าทั่วไป
ส่งลาวไหมหนูมีคนลาวเขาอยากมาซื้อนะ
โอ้ไม่มีของไม่มีของไม่
จริงเหรอ
ขนาดบ้านเรายังเนี่ยยังไม่มีของให้
ไม่พอขาย
อันนี้เขามาดูเองเลยนะ
เขาเลยครับ
รอนับเงินอย่างเดียว
แล้วเขาประเด็ดเองด้วยใช่ไหมคะ
เออเขาเก็บเองเราก็นั่งรอนับ
อ่อนแก่เขาก็
เขารู้เอง
เขารู้
อ๋อ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เข้ามาสวนเองเป็นสวนก็เอง
เขารู้ดีกว่าเราอีก
เราดูแค่ให้
เออ
คนเจ็บอ่ะ
เนี่ยเอา
ต้นมะพร้าวมีชีวิต
ราคาช่วงนี้ค่ะพี่อะช่วงนี้อะขาย
12 บาท
เก็บเองเรานับเลย12 บาทลูกละ12 บาทเรานับเลย
ครับ12 บา
อ๋อ
ทขายค่านะ
ค่ะ
ไม่เลือกรุ่น
ของพี่นี่หมดเนี่ยครั้งหนึ่งได้ประมาณการเก็บครั้งหนึ่งนะคะต่อเขามาเก็บประมาณเท่าไหร่
ช่วงเต็มที่นะ
อ่ะ
300 ลูก
300 ลูกอ๋อ 300 ถึง 500ลูก
500 ลูก 500 ลูก 500 ลูกต่อ
ต่อครั้งที่เขามาเก็บเนาะ
ต่อครั้ง
ครั้งหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเหรอ
อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งสอง
อาทิตย์ละสองครั้ง
ช่วงมันเต็มนะ
อืมหืม
มะพร้าวนี่มีกี่ต้นอ่ะซะก่อน
500 กว่าครับ
500 กว่าต้นพื้นที่พี่กี่ไร่คะ
9 ไร่
9 ไร่
แต่ว่าขุดเป็นสระซะเยอะ
ไม่เราต้องน้ำไงมะพร้าวน้ำมันต้องพอดีมันน้ำต้องถึงค่ะ
น้ำต้องเยอะ น้ำต้องถึงครับ
เนี่ยในคูพี่ประมาณ3 เมตรหนูเห็นคูข้างหลังพี่เนี่ยค่ะลึกไหม
2 เมตร
ขุดเรื่องแรก2 เมตรตอนนี้
จ้ะ
ผมคิดว่าประมาณสัก1.50 เมตรอ่ะ
ตอนนี้เนาะ
ตอนนี้นะ
เลนมันถมถมถมเหรอ
ทางเลนมันจะเป็นเลน
อืม
ครับ
เอาแล้วพี่ทำไมพี่ปลูกใบเตยคะตั้งการให้เป็นมะพร้าวใบเตยเหรอ
ก็ไม่ให้ดินพัง ไม่ให้ดินพัง
เอาเหรอ
ตอนแรกมันมีความเชื่อ
มีส่วนครับผมมีส่วน มี
เออ
ตอนแรกมันเชื่อว่ามันจะให้ทำให้หอม
ส่วนมีส่วน
เออ
มีส่วน
แล้วมันเป็นยังไงคะทีนี้อ่ะ
เอากลิ่น
หลังจากเราพิสูจน์แล้ว
มันก็คล้ายนะ
อ่ะแสดงว่าได้ผลสิ
มันก็ดีกว่าไม่ใส่แหละ
ก็ ช่วงแดดร้อนๆนะ
จ้ะ
เนี่ยพื้นที่จะหอมใบเตย
ได้ไม่ต้องแหล่ร้อนเมื่อกี้หนูเดินเข้ามาหนูยังหอมใบเตยเลยแต่
แล้วเมื่อกี้ ไอ้มึงไปเอามาจากบ้านกูแล้วมึงจะไปเอามาจากไหนอีกวะ
คือถั่วแดน
น้ำข่อย
เหรอเออเหรอ
เออ ผู้ใดมีก็เบิด
ไม่แต่หนูอยากรู้ว่าไอตัวเราอ่ะหอมตอนเราเดินเข้ามาถูกต้องแต่มันเข้าไปในน้ำมะพร้าวจริงไหม
ผมว่าน่าจะมีส่วนนะ
มีส่วนจริงๆเป็นไปได้ครับ
มีส่วน
เดี๋ยวจะบอกเหตุผล
นิดนึงนะ สัก
เออ
จะบอกเหตุผล
อ่ะ อ่ะ
สังเกตเนี่ยหนูสังเกตรากมะพร้าว
จ้ะ
กับรากใบเตยอันเดียวกันเลย
ใช่ ใช่คล้ายๆกันเลย
แล้วทีนี้ เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ออสโมซิสกัน <laughs> featuring กันเหรอ
แล้ว ใช่ถูกประมาณนั้น พูดเองนะ
มะพร้าวกับใบเตย featuring กันเหรอ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้กิจการเป็นไงบ้าง
เออ หนูเหรอคะ เรื่อยๆค่ะพี่หนูก็ปลูกหนูไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพแบบพี่เขาไงหนูปลูกแบบว่า
ปลูกเรียนรู้
ให้ตัวเองมีกิน
เออ
พอได้ขี้โม้ว่าเรามีกิน
อันนี้ปลูก ผักไอ้ไฮโดรโปนิกปลูกมาหมดเลย
ไม่ค่ะหนูปลูก ไม่หนูปลูก Organic Thailand พี่
โอ้
อ๋อ
ได้เงินดีเนี่ยตัวเนี้ย
เก่ง
อยู่ใกล้ตลาด
ไม่หรอกค่ะ
ได้เงินทุกวันนะตัวนะ
ปลูกลงดินหรือปลูกลงน้ำปลูกใส่น้ำปลูกใส่น้ำเหรอ
อะไร ไม่ถ้าปลูกในน้ำมันจะเป็นไฮโดรโปนิกมันเป็นเคมีแต่ของหนูเป็นในดินเป็น
เออ อันนี้คือ
Organic Thailand
อ๋อ Organic
ใช่ค่ะ
ซี
ใช่ค่ะ
Organic ก็ Organic ก็เป็นอินทรีย์
โอ้รถ
ใช่ค่ะ
ผักพวกนี้รถละแพงเนาะปลอด
เป็น
แพงเยอะ
สารพิษเนาะ
Organic
แพงแต่หนูไม่ได้ขายแพงพี่หนูขายถูก
ทำโรงเรือนเหรอ
ใช่ค่ะมีโดม
อ๋อ
กันแดดกันฝน
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยเขาเป็นโรงไม้เก่านี่แหละ
ปลูกผักซี่ซื้อก็รวยแล้วเนี่ยกันมีดวมอ่ะ
เขา โรงคือโรงไม้เก่าเลย
เออ
รู้ว่าไอ้ที่อยู่ไอ้ อะไรนะ
ตรงไหน
ไอ้
ติดตลาดบ้านไม้ค่ะ
บ้านไม้เนี่ย มันก็จะเป็นโรงไม้ที่แบบ
โอ้
มันไม่5 ไร่มาไอ้โรงไม้นั่นน่ะ
ไม่ถึงหรอกพี่
ใช่ <laughs> เข้าไปตรงนั้นน่ะมันจอดรถได้แบบ
แล้ว ต้องส่งทุกวันเนาะ
ไม่ค่ะของหนูหนูปลูกส่งร้านอาหาร
โอ้เกิด
เนี่ย
อาทิตย์ละครั้ง
เออ
แล้วแต่ลูกค้า
หน้าฝนเนี่ยหน้าฝนกันปลูกผักซี่เนี่ยผักหอมป้อมเขาเนี่ย
สั่งมาตัด
กันปลูกได้ซื้อเนี่ยเอาโลละ250 บาทนะเจ้าว่า
เนาะ
จริงเหรอ
เอาจริง
ทั้งแปลงได้2 โลอะพี่
เอา
แปลงหนูมันเล็กไง
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกก็ทำเยอะๆสิเนาะ พูดถึงถ้ามีโรงเรือนนะ
อะไรนะไอ้สาระแหน่
อืม
ปลูกได้ตลอดปี
ค่ะ หอมพวกอะไรนะเขาเรียกหอมลาบเนาะ
ก็ หอมลาบ
หอมลาบนี่
สะระแหน่เนี่ยโอ้โหถ้าทำได้
อ๋อเกิด
มหาศาล
ส่งแต่แหนมเนืองกับพ่อแห้งแล้วหันหอมพวกนี้น่ะเนาะ
ไม่ต้องส่งมันไม่มีที่จะส่ง ประเด็นอะ
เห็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขาดเด้อ
ตลาดยังบ่มีขายขัน
เออ
เออ
ทอดจังหวัดนั่นน่ะพี่
เห็นว่า
เออ
ช่วง
หน้าฝนอ่ะ
ผักเนี่ยมันผักมันจะเยอะหน้านี้นะผักเนี่ย
เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องถาม
หน้าหนาวเนี่ย
ไม่ต้องถามเขาแต่เขาเป็นฝีมืออยู่แล้วเขาเป็นเซียนอยู่แล้วอันนั้นน่ะ
เออนั่นแหละเออน่าจะใช่น่าจะใช่นะ
ไม่หนูมาเรียนรู้เรื่องมะพร้าวด้วยนี่หนูมาเรียนรู้เรื่องมะพร้าวเอาพี่แล้ววิธีการรักษาหนูปลูกมะพร้าวไงประมาณ10 ต้นอะ
อืม
หนูทะเลาะกับด้วง
เออนั่นนั่นน่ะ
เจาะยอด
ถามเลยนะ
ก็ยอด
มีวิธีไหมถ้าสายอินทรีย์นะ
นะ
สายแบบ
อินทรีย์ใช่ไหม
สายอินทรีย์เนี่ยค่ะ
อินทรีย์จ๋าเลยเหรอ
จ๋ามากเพราะหนูเป็น
จ๋าก็เกลืออย่างเดียว
Organic Thailand
เกลือ
อย่างอื่นไม่ได้
เกลือเหรอ แล้วถ้าทรายล่ะเขาบอกว่าบางคนเอาทราย
ทรายได้
ใส่ก็ได้
ทรายได้ครับผมทรายก็มีส่วนทราย
อ๋อเกลือนี่เกลือดิบๆหรือเกลือละลายน้ำเป็นน้ำเกลือเอา
ไม่เกลือก้อนนี่แล้ว
ไม่ก็เกลือนี่แหละเกลือนี่แหละ
คือประเด็นคือเขาอยากให้ไอ้
เกลือไปอุดในรู
ตัวก้อนไปอยู่ในตัว ตัวด้วงอ่ะเวลามันนั้นมัน
มันจะเบ็ดชึ่งบ่ได้
จะดิ้นไม่ได้
มันจะดิ้นบ่ได้
อ๋อ
ทรายเหมือนกันให้ทรายมันไปตกอยู่ในคอมัน
ทรายนั่นนะ
อ๋อ
อืม ใช่คอมันหัก
คอ
จ้ะ
หักแล้วมันก็ไปไม่ได้
แต่เกลือเนี่ยเกลือมันจะมีความเค็มด้วยไงไอ้เรื่องของเรื่อง
มันก็จะบำรุงต้นด้วย
อ่า
เออนั่นแหละ
เกลือเนี่ย
เออ
นั่นแหละ
คือเกิดได้เปรียบอะนะ
ถ้าอินทรีย์จ๋านะถ้า
เออ
จ้ะ
เกิดเป็น
เคมีล่ะอะ
เคมีนะไม่ยากเคมีนะ
ก็
ฟูรดานตัวเดียวจบ
อ๋อเหรอ
อืม
พี่เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเจาะ
บริการ
จอดไหน
สว่านเจาะเข้าไปแล้วเอายาอะไรอัดเข้าไปอ่ะฉีดเข้าไปอ่ะ
ไม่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 ควรทำด้วย
เอาเหรอคะ แล้วเราเจาะแล้วเอาเกลืออุดเข้าไปล่ะให้มันดูดความหวานเข้าไปของเกลือได้ไหม
กรณีเราต้องดูว่าถ้ามัน ในระดับระบาดระดับเศรษฐกิจหรือระดับที่เอาไม่อยู่
เออ
เออ
อันนั้นควรทำ
อืม
อ๋อ
คือภาคใต้เนี่ยเขาทำ
อืม
อย่างประจวบอย่างไรเนี่ยเขาทำ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ควรมันไม่ขนาดนั้น
เหมือนกับ เออใช่มันไม่ขนาดนั้นก็เหมือนกับทุเรียนอะเนาะทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบเชื้อราลงโคนต้นหรือว่าลงอะไรเขาขุดเลยนะ
อืม ค่ะ
เขาขุดแล้วก็จะเซาะเซาะเซาะเข้าไปจนเจอแบบว่าเชื้อโรคที่จริงอ่ะอยู่ในต้นมันอ่ะ
อืม
เขาถึงจะไปรักษาจากตัวนั้นมาเขา มัน เกือบตายนะแต่มันไม่ตายเหมือนโคม่าแล้วน่ะประมาณนั้นอ่ะอืม
เอาแล้วสวนพี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้เป็นปลูกไว้พร้อมกันครับเป็นรุ่นเป็นรุ่น เป็นชุด อันนี้
ปีไหนปี
แปด
ชุดนี้
62
ปีได้
3 ปีกว่า
ไม่ไอ้ดุลมันมาปี62มาปี61หรอ
อืม
เอาเท่าหนูต้นนี้เท่ากับหนูทำเกษตรเลยหนูก็ทำเกษตรประมาณปี61
ไอ้ชุดเนี้ยก็
ไม่ถึง
บอชุ่มครึ่งครึ่ง
มันปี67ปีนี้
พ่อเขาปลูกก้อนหนึ่งชุ่มครึ่ง
เออชุดมัน
แต่ว่านี่เป็นว่าปลูกเป็นชุด
ก็ปลูกกันมาถึงปี
นะบอก
โอ้ปลูกกันก็มาถึงปีเนาะ
แต่ว่านี่เอาเปรียบเทียบนี่อย่างเงี้ยน่ะ
ถึง
โอ้
อย่างเงี้ยเนี่ย3
ค่ะ
ปีกว่าเนี่ยอย่างนี้น่ะ
เออ โอ้ออกลูกแล้วเหรอ3 ปีกว่า
เฮ้ยมันออกลูกตั้งแต่2 ปีครึ่ง
ใช่ อันนี้คือ 3ปีก่อนเนี่ย
เอ้าไหนเขาบอกว่าปลูกมะพร้าวต้อง5-6 ปีถึงจะมีลูก
ไม่ มันแล้วแต่
มันอยู่ที่เราตั้งแต่
ความการดูแลรักษา
ต้นลมมา
เออใช่
ดูรักษา
อยู่ที่เทคนิคของใครของมัน
แล้วผมเร่ง
และเทคนิคอะไรคะทำให้มันออกลูกประมาณ 2 ปีครึ่ง
ต้องใส่ปุ๋ยนี่นะ ปุ๋ยให้
ปุ๋ยให้น้ำ
คือ
น้ำตลอด
นั่นแหละสำคัญ
เกลือ
อย่าให้น้ำขาด
เลยก็คือน้ำนั่นแหละ
เร่ง
เนาะสำคัญคือต้องมีคลองน้ำเนาะ
ต้องดูสะโพกอ่ะ
นี่หนูดูนี่หนูดูว่าต้นสามต้นนี้อายุเท่าไหร่นี่เอา
จ้ะ
เท่าไหร่
ปีเดียวเอา
นะ
ปีเดียว
มันถึงปีปะ ประมาณปีขนาดเอา
เนาะถ้าต้นนั้นมัน3 ปีต้นนี้หนูก็ว่าปีเดียวแล้วนี่
ปีถึงอยู่
เพราะว่าดูสะโพกอ่ะ
ประมาณปี
แสดงว่าปีหน้าออกลูกแล้ว
อีกปีครึ่งเห็น อีกปีครึ่งมาดูเลย
แล้วพี่คิดยังไงคะกับการที่เขาบอกว่าให้ปลูกอย่างเงี้ยปลูกอย่างเงี้ย ปลูกตรงเนี้ย แล้ว
นี่ไง
เอ็นไปทางนั้นอะ
เอาก็จริงครับผมแต่
แล้วทำไมพี่ไม่ทำ
เอ้าไม่ทำได้ไงดูดิ
ฮะ ไม่ใช่ก็ทำ
ไม่มันต้องเอียงลงน้ำไง
ไม่อันนี้เราเน้นเป็น
บอกเขา ไม่ลงไปเยอะไม่ได้
เน้นไปทางทิศตะวันออกก็ได้
อ๋อ
หันยอดไปทางทิศออก
ตะวันออก ไม่เน้นตัวนี้เน้นตะวันออก
คืออย่างนี้พี่จะอธิบาย
จ้ะ
ไอ้คำว่าร่องน้ำเนี่ย
จ้ะ
คือคนส่วนใหญ่แถวภาคกลางเนี่ยเขาจะปลูกหันยอดไปทางร่องน้ำ
ใช่
อันนั้นคือกรณีที่เขา
เก็บในน้ำ
หาทิศไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ
หรือไอ อีกอย่างหนึ่งคือเขาตัดทลายเนี่ยโยนลงน้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ของเราเนี่ยภาคอีสานเราไม่ต้องไปฟิกเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
คือเราก็เน้นให้ยอดเขาเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออก
ดินบ้านเรามัน
ทิศตะวันออกโอเค
ใช่ก็คือยอดเขาจะ
แล้ว
ค่อยๆ
ดินบ้านเรามันจะพัง
ใช่ถูกมันไม่อยู่ไง
ดินบ้านเรามันจะพัง
มันไม่
โอ
อยู่
แล้วก็เกษตร้ปียาก
มันทรุด
โอ้
มันจะไปทำเหมือนเขาไม่ได้ จะไปยึดติดหลักการนั้นไม่ได้
อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าระดับน้ำกับไอ้เนี่ยมันมาเนี่ยแทบจะต้องไม่ลดเลยเนี่ย
น่ะ
ตอนพี่ปลูกพี่ได้ปลูกอย่างที่เขาบอกไหมคือเอาต้นเอียงลงไปอย่างนี้เลย
ไม่ยังนอนเลย
ไม่ยังนอนเลย
เออนอนลงไปเลยเนี่ย
นอนเลย
เอาเหรอ
นอนเลย
มันปรับขึ้นมาเอง
นอนเลยครับ
แล้วปรับขึ้นมาเป็นอย่างนี้
ใช่ถูก
ใช่ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะตั้งตัว
คือนี่แหละนี่ไอ้ที่โคนมันใหญ่ๆนี่ก็
อ๋อ จ้ะ
เพราะปลูกแบบนั้นแหละ
เพราะว่านอนเลยใช่ไหมคะ
นอนนอนครับนอน
อ๋อ
อันนี้นอนไปทางทิศตะวันออกเลยนะอันนั้นมาใหม่ๆ
<laughs>
ดูสะโพกมันดิ
เออใช่
เห็นไหม
มีคนเขาไม่เห็นเขาว่าพี่ป้าปลูกมะพร้าวต้นมะพร้าวนอน
ระยะห่างระหว่างต้นของพี่มีเคล็ดลับไหมคะว่า
นี่ที่จริงแล้ว ถ้าที่กว้างนะ
ค่ะ
5-6 เมตรดีสุด
6 เมตรเหรอ
ครับ
6-7 เมตรจะปลูกไปด้วย
เออ7-6 เมตร
เออ
เพราะว่า
6เมตร
หนูเคยคิดว่าหนูอยากจะทำคันสัก8 เมตร
เออดี
8-9 เมตรแล้วปลูกขอบขอบเลย
โอ้ยิ่งดี ยิ่งดีมะพร้าวอ่ะยิ่งห่าง
ดีเลยดีเลย
แล้วตรงกลางเราปลูกอย่าง
ยิ่งดีครับ
ใช่ใช่
อื่น
เออแล้วทีนี้ผมบีบให้ได้เยอะไงให้มัน
อันนี้ที่มันจำกัด
อืม
จำกัดเราก็บีบ
อ๋อ
แต่ว่ามันดีอย่างนะสมมติว่าถ้าเราจะต่อยอดนะ
ต้นมัน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้ามันคิดอย่างเงี้ย
จ้ะ
หนึ่งเราทำเป็นแลนด์มาร์ค คนเที่ยวตรงนี้ได้ถ้าทำคลองกันมาปุ๊บพายเรือ
ค่ะ ใช่นี่แหละหนูก็ยังว่าจะ
มีร้านกาแฟแล้วใบมันจดกันปุ๊บมันมีร่ม
เออ เออ
ใช่
อยู่ได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ
ถ้า 8 เมตรมันจะอยู่ยาก
ถ้าทำนะถ้าคิดในมุมเนี้ยทำเนี้ยแต่ว่าให้อย่าให้ต่ำ 5 เมตร
เนี่ยอันนี้ต้องคิดต่อยอดอย่างนั้น เมื่อ
ไม่แต่สวนอย่างทำอย่างนี้พ่อเตี้ยแกทำแล้วเด้
ก็นั่นแหละ
โอ้
เออ
ไอ
คือเตี้ยวะ
เออ
ของเราอาจจะดีกว่าเพราะอยู่ใน
พี่จ๋าสวนพี่ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อสวนอะไรเนี่ย
เกิดอรุณ
อดุลครับ
อดุลเนาะอยู่ตำบลศรีกายเนาะพี่เนาะ
หญิงงมดิ
อตำบลหินงม
ตำบลหินงมอำเภอเมือง
ครับ เมืองจังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายมีเบอร์ติดต่อไหมจ๊ะพี่เผื่อมีคนสนใจมาแย่งซื้อมะพร้าวกับพี่เนี่ย
099
099ค่ะ
294
294
0120
0120ถ้าเกิดสนใจมาเรียนรู้เนาะพี่เนาะมาเรียนรู้มาซื้อพันธุ์มาซื้อลูกมะพร้าว
โอ้พันไม่มีครับพันไม่มี
อ๋อพันธุ์ไม่มี
ยังทำไม่ได้ครับพัน
ซื้อได้แต่ลูกมะพร้าวกลับมาขอความรู้พี่ได้เนาะ
ลูกมะพร้าว ได้ครับได้
ไม่ห่วงเนาะ
ไม่ห่วง
แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์เขารับติด
อ๋อเออใช่พี่ มีอาชีพเสริมรับทำโซลาร์เซลล์เหรอคะ
ครับผม
ระบบน้ำ
ทำระบบน้ำ
อ๋อทำระบบน้ำโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
ถ้าสนใจติดต่อพี่ได้นะคะ
ได้
รับทั่วไทยหรือว่ารับเฉพาะอำเภอเมืองหนองเอ้ยจังหวัดหนองคาย
อำเภอ หนองคายหนองคาย
ทั่วโลก <laughs> โอ้มีคนแซวมีคนแซวว่าให้รับทั่วโลก <laughs> โอเคโอเคยังไงก็ฝากพี่เขาด้วยนะคะสวนอดุลเนาะคะสวนอดุลมะพร้าวเนาะมีใครสนใจก็ติดต่อช่องทางที่ให้ไว้ได้นะคะมี
ทั่วโลก
Facebook มีไลน์มีอะไรไหมคะ
อื
Facebook พี่มีไหม
มีก็จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้อ่ะเอาเบอร์โทรอย่างเดียว
ไลน์เบอร์กับเบอร์ที่บอก
เออ
add ไลน์ได้
ไลน์ไลน์ก็เบอร์
อ๋อไลน์ add ไลน์เบอร์นี้เนาะโอเค แล้วอีกช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งสนใจจะฝากช่องไหมคะ
นายฮ้อยเกษตรครับผมนายฮ้อยเกษตร
ในฮ้อยเกษตรนะคะในฮ้อยเกษตร
นายฮ้อยเกษตรดีเฮดครับผม
มายืนใกล้ๆมายืน
ในฮ้อยเกษตร TH ใช่ไหมคะ
ครับครับ
โอเคเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนาะพี่เนาะ
โซลาร์เซลล์ครับผมแล้วก็ เกษตรทั่วไปครับผม
เกษตรทั่วไปนะคะช่อง YouTube ไปติดตามได้เหมือนกันเนาะ
ครับติดตามได้ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ